โอ้ย เอา เข้าเฉยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ตกใจเลยอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจก ดิ้ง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 กลับกันมาอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ วันนี้ผมก็คอนเซปต์เดิมนะเพื่อนๆ มีงบมาเล่นโชว์เพื่อนๆนะครับ หนึ่งพัน บาทนะ ส่วนวันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรนี่ก็นี่ เอ็มเพอเรอร์ เฟเวอร์ นะครับผม นี่พวกแบบจินซีฮ่องเต้เพื่อนๆ มาดูดีกว่าหน้าตาเป็นไง อ๋อ เป็นฮ่องเต้นะวันนี้เป็นฮ่องเต้หน่อย อือหือ เป็นไงครับ ดู ดูตารางการเงินรางวัลกันเพื่อนๆ นี่สัญลักษณ์ ฟิวเจอร์นะเพื่อนๆเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างงี้ นี่สัญลักษณ์การหมุนฟรีนี่มาสามอันนะเพื่อนๆ ถึงจะเข้าสามถึงจะเข้า free spin นะครับเพื่อนๆ อ่า ขั้นต่ำสุดอยู่ที่หกบาทจนถึง หกร้อยบาททำการกดหนึ่งครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ นะ เกมนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีซื้อฟิวเจอร์นะครับเพื่อนๆ อาศัยดวงล้วนๆนะครับเพื่อนๆนะ อย่ารอช้านะ ไป อือหือ เป็นไง เราเหมือนแบบ อยู่ในวังพวกแบบจินซีอะไรฮ่องเต้อย่างเงี้ย อืม อ๋อ เกมนี้ไม่ได้ลงมานะเพื่อนต้องทีเดียวเลย ไม่มีลงมานะครับ เอ้า อุ้ย อุ้ย ใครรู้ภาษาพวกนี้บ้างอ่ะเพื่อนๆ มันแปลว่าอะไรอ่ะ ถ้าใครรู้ก็ ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยนะ ผมอยากรู้มันแปลว่าไงบ้างนะ ที่เขาเขียนเขียนมาเนี่ย อือหือ เอ้า โอ้โห มีองค์หญิงหลายคนจังเลยนะ โอ้โห เฮ้ย เอ้า มีองค์หญิงใส่ชุดเขียวชุดแดงชุดชมพูนี่ อ๋อ ฮ่องเต้นี่ ฮ่องเต้เป็น เป็นคือเป็นตัววินนะครับ เพื่อนๆ ที่ลงมาเนี่ยคือเป็นตัววินสถานเดียวเลย อือหือ โอ้โห โอ้โห มัน แห้งไปป่ะครับเนี่ย เพื่อนๆ โอ้โห อ๋อมีนี่ มีไอ้นี่นะ เหมือนแบบปิ่นโต มีปิ่นโตข้าวด้วยเพื่อน อ่าเฮ้ย ยังไงล่ะครับ อืม มันไม่มีมา ทุก องค์หญิงเขาไม่เชื่อมกันเลยอ่ะ ครับ อุ้ย อ๋อ นี่มีแหม เห็นหมวกฮ่องเต้หน่อยเนี่ย มาเชื่อมหน่อยหน่อย อุ้ย อืม นึกว่าเป็นภาพองค์หญิงแล้วตื่นกัน ยังไงล่ะครับ อืม เอา ตัวได้ตัวอักษรบ่อยนะเนี่ยตัวอักษรมันออกง่ายไงเพื่อนๆดูดิตัวพวกองค์หญิงอะแต่ละสีสีนี่เขามายากนะเห็นไหม เพื่อนแบบ แบบฟิวเจอร์ลงมาแบบทีเดียวแบบอย่างนี้เลยได้ไหมสามอันนะปิ้งปิ๊กปิ๊กปิ๊กได้เลยไหม อุ้ย โอ้โห ชักจะเมื่อยมือนะ นี่ถ้าคนไหนเมื่อยๆนะเขามีให้กด auto นะเพื่อนๆนะ ผมยังไม่ได้ไม่แต่ก็เริ่มเมื่อยละเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอยู่ตรงไหนนะเพื่อนๆนะ โอ้โห โอ้โหเมื่อยละนี่นี่นี่เขามีให้หมุนเองเนี่ย ให้หมุนแบบอัตโนมัติเนี่ยผมไม่ไป เพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะมันจะมีแบบหมุนแบบธรรมดาแบบเทอร์โบก็มีหมดแบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย เอาผมมาแบบช้าๆแต่ให้เพื่อนๆได้ลุ้นไปกับผมนะ โอ้โห โอ้โหองค์หญิงทั้งสามคนเนี่ยมันทำไมแบบ มาเป็นแบบองค์หญิงเดียวเลยได้ไหมแบบเป็นภาพเดียวอะ แล้วแบบเต็มจอเต็มจอได้ไหมครับเนี่ย โอ้ยเอา เข้าเฉยเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยตกใจเลยอ่ะ สิบการหมุนฟรีรับประกันสัญลักษณ์ขนาดสามคูณสาม อุ้ย เข้าเฉยเพื่อนเอา เอายังไงครับ เอาอุ้ยปิ่นโตอุ้ย เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดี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 อุ้ยนี่ดูนี่วิ่งไม่หยุดเลยเพื่อนโอ้ยเอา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  โอ้ยอ๋อสามคูณสามก็อยู่ช่องตรงกลางให้เลยนะเพื่อน โอ้ยถ้าเป็นห้องเต้อะ ขนาดไหนอะเพื่อน โอ้ โอ้โห หลุดไปแล้วอัน เอายังเหลือเหลือเจ็ดตามมา โอ้โห ไม่ได้อะเอายังไงอะ ปึ๊บโอ้โห ยากไปละเพื่อน โอ้โห เอา โอ้โหยังได้สัญลักษณ์นี้อยู่เอาได้ยังดียังดียังดี มา โอ้โหโอ้โห ยากแล้วครับ อุ้ย มาเฉยองค์หญิงชุดเขียว อุ้ยเท่าไหร่เนี่ยเอาโอ้ยมาสองร้อยครับ อืมมาแบบงงๆนะเพื่อนๆนะเอา เอามาเลยครับ เอายังไงโอ้โหห้องเต้เลยแล้ว โอ้ยังได้ตัวภาษานี้นะเอาสามสิบเอาเหลือ สามตามา อุ้ยโอ้ ได้ไหมครับโอ้โหไม่ได้เพื่อนๆเอาอีกสองตาฮึบ เอามีห้องเต้อยู่ตัวท้ายนะฮึบ เอาปิ่นโต ยังดีเอาตาสุดท้ายเพื่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห เท่าไหร่ครับดมห้าร้อยเจ็ดบาทเพื่อนๆดูเอาดูเอา โอ้โห เป็นไงเพื่อนๆเข้าไปให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะนี่โอ้ยเท่านี้ก็แจ๋วแล้วบวกเท่านี้โอ้นี่ได้ทั้งโอ้โหข้าวเช้ากลางวันเย็นเลยเพื่อนแค่นี้ก็โอ้โห สบายแล้วและอย่างก็นี่เข้าไปแตกโชว์เพื่อนๆแล้วเห็นไหมเข้ามานะคือก็คือถ้า ขนาดสามคูณสามเนี่ยเขายื่นพื้นให้เลยเพื่อนๆแล้วก็รอเชื่อมเอาว่าจะได้ยังไงนะส่วน อี พี หน้านี่ผมจะไปเล่นเกมอะไรนี่เพื่อนๆคอยติดตามผมนะครับคอยกด subscribe กดติดตามได้ที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจกหรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเล่นเกมอะไร ก็ ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากคุยอะไรกับผมก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ